ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ มีของดีมาแนะนำเป็นสาย USB-C ตัวนี้ to DC สิบเก้า โวลต์ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะรองรับอะแดปเตอร์ได้ตั้งแต่ สี่สิบห้า วัตต์ ถึง หกสิบห้า วัตต์ หรือมากกว่านี้นะครับ สามารถใช้งานได้หมดเลย ก็ขอเป็นเพียงอะแดปเตอร์ขั้นต่ำ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ สูงกว่านี้ใช้ได้ ออกเป็นหัวชาร์จโน้ตบุ๊กที่เป็น DC แบบนี้ สามารถซื้อได้ตามยี่ห้อนะ ผมใช้ เอช พี ก็ซื้อยี่ห้อ เอช พี มา เหมือนอะแดปเตอร์ที่มากับโน้ตบุ๊กเลยนะครับ อะแดปเตอร์ที่มากับโน้ตบุ๊กไซส์เดียวกันเลย ตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ ทับ สี่จุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคเดียวกันเป๊ะ สามารถใช้งานได้ดี ผมชาร์จกับอะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์ ตัวนี้เป็น สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อย วัตต์ สามารถใช้งานได้ ผมจะทดสอบให้ชมสั้นๆนะ ผมจะใช้ หนึ่งร้อย วัตต์ก่อนนะครับ ตัวนี้ลองดูแถบสีแดงนะ ผมจะชาร์จตัวนี้ ถ้าเขาขึ้นเป็นสีเขียวก็ถือว่าไฟเข้านะครับ โอเค ชาร์จได้นะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือทำให้เราไม่เปลืองพอร์ต USB-C สามารถเอา USB-C Notebook ไปใช้อย่างอื่นได้นะครับ ผมจะทดสอบกับอะแดปเตอร์ตัวนี้ สี่สิบห้า วัตต์ Max นะ ตัวนี้เป็น USB-C นะครับ โอเค มาลองดูกันนะครับ อยากแนะนำเลยผมรู้สึกว่าชอบมากๆ ไฟเข้าแล้วนะครับ ลองทดสอบกับ Power Bank หนึ่งร้อย วัตต์จาก Ugreen นะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ สามารถชาร์จได้ ลองกับ Power Bank อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Baseus หกสิบห้า วัตต์นะครับ ชาร์จด้วย USB-C โอเค เป็นสีเขียวครับ ชาร์จได้ สามารถใช้งานกับ Power Bank ได้นะครับ ถือว่าเยี่ยมครับ ตัวนี้มีหลายไซส์ มีหลายชนิด สามารถที่จะเลือกกับโน้ตบุ๊กได้หลายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ที่ผมให้ดูตรงนี้นะ ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ต่อเส้นนะ สามารถเลือกได้เลย มีหลายขนาดลองเช็คของคุณก่อนนะครับ อะแดปเตอร์คุณเดิมเป็นแบบไหนก็ลองเลือกดู ผมเลือกตัวที่ผมไฮไลท์อยู่นะครับ for เอช พี ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากที่ผมซื้อใน Lazada เพราะว่าถูกกว่า จริงๆมีทั้งสองแพลตฟอร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็เอามายืนยันเอามาแนะนำใช้ดีมากนะครับ ผมก็ลองหาสินค้าตรงนี้มาสักพักละ เห็นเขาใช้อยู่แล้วก็แนะนำก็เลยถือโอกาสซื้อมาใช้เอง ก็เยี่ยมครับ พกเส้นเดียวใช้งานได้ หรือจะซื้อไว้แต่ละที่ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ USB-C ชาร์จอยู่แล้วตัวนี้ดีกว่า USB-C คุณจะว่าง สามารถใช้งานได้อีกเยอะนะครับ ราคาคุ้มค่ามาก ใช้งานได้ดี ถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้าที่ไม่ได้มียี่ห้อเป็น โอ อี เอ็ม แต่ก็เยี่ยมมากเลย เป็นสายถักด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคครับ ความยาวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สอง เมตรนะครับ ถือว่าสวยคุ้ม แล้วก็ใช้งานได้ดีตอบโจทย์ผมมากๆนะครับ ถ้าใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้นะครับ สำหรับสินค้าตัวนี้เขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อย วัตต์ ห้า แอมป์นะ ก็ลองดูนะครับ ถือว่าเยี่ยมมากๆเลย คุ้มค่าราคาถูกนะครับ